สวัสดีค่ะ เจอกับป้อมซ่าอีกเหมือนเคยค่ะ วันนี้ป้อมซ่าหยุดหยุดวันหยุดทำงานนะคะ วันนี้ป้อมซ่าจะไปซื้อดินเพื่อที่จะมาเตรียม เพาะเพาะเมล็ดผักที่เรา ซื้อมาเนาะ แล้วก็เพาะเมล็ด ดอกไม้ที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็บางส่วนก็ยังก็ยังซื้อมาเพิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อดินกันวันนี้ แล้วจะพาเพื่อนๆไปดูร้านที่เขาขายดิน ก็อยู่แถวๆบ้านนะคะ แล้วก็มีขายดอกไม้ด้วยเนาะ เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะไปหาซื้อดอกไม้มาช่วงอีสเตอร์เนาะ เอามาเพิ่มใส่กระถางที่ที่ยังว่างเปล่าอยู่ เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะซื้อมาใส่ แล้วก็ เมื่อวานที่ป้อมซ่าใส่ปุ๋ยทิวลิปกับปุ๋ยกุหลาบไปวันนี้จะไปซื้อเพิ่มเพราะว่า มันหมดพอดีเนาะ เดี๋ยวจะมาใส่เพิ่มในส่วนที่เรายังยังใส่ปุ๋ยเขาไม่ไม่ไม่หมดเนาะ เพราะว่าในสวนป้อมซ่ามันมีค่อนข้างเยอะ แล้วที่เหลือเมื่อวานก็คือมันไม่พอต้องไปซื้อเพิ่มวันนี้ แล้วส่วนอดอกไม้ที่จะซื้อมาวันนี้ก็จะมาปลูกตรงนี้ค่ะ ป้อมซ่าจะไปป้อมซ่าจะไปหาดูดอกไม้ที่ ร้านดอกไม้ในดอกที่เป็นสี สีเหลืองสีอะไรที่มันเข้ากับเทศกาลอีสเตอร์เนาะ ก็เนี่ยจะมาลองปลูกหน้าบ้านเรา เพราะว่ามันจะเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ ฤดูใบไม้ผลิ เราก็จะเอามาตกแต่งหน้าบ้าน แล้วเดี๋ยววันนี้มีเวลาอาจจะ เก็บกวาดตรงหน้าบ้านให้มันดู เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อดินกันเลยค่ะ โอเค ตรงนี้อยู่แถวๆบ้านป้อมซ่านะคะ ขับรถประมาณสิบนาทีก็มาเจอร้านขายดอกไม้เป็นร้าน แถวนี้ก็ไม่ถือว่าใหญ่แต่ก็คือเขาก็มีดอกไม้หลากหลาย แล้วก็บางส่วนเขาก็ผลิตดอกไม้เอง คือไม่ได้รับมาจาก บริษัทใหญ่ๆเนาะ ไม่ได้รับมาจากผู้ผลิตเยอะ บางครั้งเขาก็เหมือนขยายพันธุ์เอง แล้วก็ บางอย่างก็จะไม่มีเหมือนร้าน ร้านขายดอกไม้เนาะ ดอกไม้บางชนิดป้อมซ่าหมายถึงเนาะ นี่ป้อมซ่าก็จะมาดู ปุ๋ย มันก็จะมีปุ๋ยหลากหลาย อันนี้ ปุ๋ยที่เขาใช้ปลูกผักเนาะ เขาก็จะขึ้นตามหน้า ซองไว้ให้ เนี่ยเราก็เลือกเลือกดูว่าเราจะเอาปุ๋ยอะไร มันก็จะมีปุ๋ยขี้วัว อันนี้ปุ๋ยสำหรับ อันนี้ปุ๋ยสำหรับใส่กระถาง เป็นดอกไม้ที่ใส่กระถางเหมือนเขาจะมีธาตุอาหารค่อนข้างเยอะ ในปุ๋ยนี้ อันนี้ก็ มันก็มีหลากหลายชนิดเนาะ แล้วแต่ว่าจะเอาแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัว โอเค แล้วเราไปดูราคากันเนาะ อันนี้ก็จะ ปุ๋ยสำหรับฟิโดเดนโดรน นี่เป็นดินที่เขาใช้ปลูกดอกไม้ชนิดนี้โดยเฉพาะ ซึ่งถ้าเรามาตามร้านเราก็จะได้ปุ๋ยที่มันเหมาะกับ สภาพของดอกไม้ที่เราจะปลูกเนาะ เดี๋ยวป้อมซ่าก็คงจะซื้อนี่กรอนซาแกยูค อันนี้เป็นปุ๋ยที่ใช้กับผักโดยตรง มันก็มีหลากหลายชนิดแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหน ก็ถ้าใครไปซื้อปุ๋ยก็เลือกให้ถูกกับ สิ่งที่เราจะปลูกนะคะ มันก็จะมีหลากหลายให้เลือก เพราะว่าเขาอาจจะมีส่วนผสมหรือว่าธาตุอาหารที่แตกต่างกันไปเนาะในปุ๋ยถุงอย่างนี้ แต่เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะไปดูราคาแล้วก็จะมาเลือก เลือกเอาว่าจะเอาเป็นปุ๋ยที่ใช้ปลูกผัก หรือว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวแล้วผสมกับ กับดินทั่วไปเนาะ โอเคแล้วเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือราคาปุ๋ยนะคะ สามถุงสามร้อยห้าสิบ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาชนิดไหน อันนี้เป็นปุ๋ยทั่วไปก็สามถุงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านขายดอกไม้แถวบ้านป้อมซ่าเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนกระถาง กระถางพวกนี้จะเป็นกระถางที่ใช้ในบ้านตกแต่งในบ้านเนาะ ดอกกล้วยไม้ แล้วก็ก็มีดอกไม้ภายในบ้านที่ดอกไม้สีเขียวที่ใช้ปลูกในบ้าน ถ้าใครอยากเอาไปประดับตกแต่งในบ้านก็มาลองเลือกดู เพราะว่าถ้าเป็นถ้าอย่างเมืองนอกดอกไม้ที่เขาอยู่ในร้านก็คือเป็นดอกเอ่อไม้ภายในบ้าน แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็คือดอกไม้ข้างนอกสามารถทนหนาวได้ เนาะ มาดูนี่ช่วงเทศกาลอีสเตอร์เขาก็จะมีของที่ใช้ตกแต่งจะเป็นอย่างเงี้ย แนวนี้ที่เราเอาจะไปตกแต่งในช่วงเทศกาลอีสเตอร์เนาะ ก็เป็นไข่หรือสัญลักษณ์สีเหลืองหรือไก่หรืออะไรนี่เขาก็จะ ห้อยแบบนี้ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านแถวๆบ้านป้อมซ่าเนาะ ป้อมซ่าก็จะซื้อตัวนี้ไปเนาะ สี่ สี่ สี่อันห้าสิบ สี่กระถางห้าสิบ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระถางละ อันกระถางน้อยๆนี่กระถางละสี่สิบ แต่ว่าดอกเขาจะใหญ่ แต่ถ้าจะเป็นอีกตัวหนึ่งเขาก็จะเป็นกระถางดอกเขาจะเล็ก ถ้าเมื่อเทียบกับอันนี้ ก็จะเป็นดอกที่เล็ก แต่ดอกที่ใหญ่มันจะสวยเวลาเราไปใส่กระถาง นี่กระถางละสี่สิบ เดี๋ยวเราจะมาเลือกซื้อกัน อันนี้ก็จะเป็นกระถาง ที่เขาใช้เป็นแพ็คมา แต่ว่าดอกของเขาจะเล็ก ดอกอันนี้สีสวย สีนี้สวย นี่สีสวย แล้วก็ สีนี้ก็สวย เดี๋ยวสีแดงก็สวย แต่ว่าดอกของเขาจะเล็กอันเนี้ย นี่อย่างที่ป้อมซ่าเคยบอก เขาจะ ผลิตเองซะส่วนมากเป็นดอกทิวลิป แต่ถ้าอย่างร้านทั่วไปเขาก็ไม่ผลิตเอง เขาก็มารับรับมาจาก บริษัทใหญ่ๆ เอามาขายที่สำเร็จรูป อันนี้เหมือนเขาจะผลิตเอง เขาจะปลูกเองใส่กระถางไว้อย่างนี้ ดอกทิวลิปเนาะ นี่เขาก็เกิดของป้อมซ่าเกิดแล้ว แล้วเดี๋ยวซื้อปุ๋ยไปใส่วันนี้ใส่ปุ๋ยเพิ่ม บรรยากาศก็จะประมาณนี้แต่ตอนนี้คือของข้างนอกเขายังมาไม่เยอะ ป้อมซ่าชอบมาซื้อแถวนี้แล้วก็เขาจะมี ต้นไม้หรือไม้ไม้ใบและไม้ผลพวกต้นไม้ต่างๆนี่ เขานำของเข้าแล้วแต่ยังไม่จัดเข้าเชลฟ์เนาะ นี่อันนี้ของเขาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกซื้อ ต้นไม้ นี่ อันนี้เหมือนของเขาส่งมาแล้วแต่เขายังไม่จัดเข้าเชลฟ์โอเค โอเคป้อมซ่าก็ได้ ปุ๋ยของดอกกุหลาบมาแล้วก็เอาปุ๋ยของดอกทิวลิปมาเพิ่มเนาะแล้วไปใส่ในสวนเราแล้วก็ได้อันนี้เขาเรียกสเตมูแต่ภาษาไทยป้อมซ่าไม่รู้ว่าชื่ออะไร เขาสามารถทนหนาวได้เนาะก็เดี๋ยวเอามาปลูกใส่กระถางหน้าบ้านอันนี้เป็นดอกใหญ่นะคะแล้วก็อันนี้เป็นดอกเล็ก ก็ดอกเล็กมันจะมีสีเยอะมากกว่าดอกใหญ่ดอกใหญ่จะประมาณสามสีแค่นี้เนาะแล้วก็มาดูดินที่ป้อมซ่าซื้อ ถามเจ้าของร้านเขาแล้วร้านนี้จะดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเจ้าของร้านเขาจะมีความรู้ทางด้านนี้เวลาเราไปซื้อเหมือนเราได้คุยกับเจ้าของร้านแล้วเขาจะให้ความรู้เรา ค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะว่าอย่างเช่นป้อมซ่าเวลาไปซื้อ ต้นไม้เนาะก็จะถามเขาว่าเออปลูกอะไรยังไงอ่ามันจะโตขนาดไหนประมาณนี้ถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ถามเจ้าของร้านได้อันนี้เป็นปุ๋ยที่ป้อมซ่าถามว่าเราจะเอามาใช้ในการเพาะผักควรจะเป็นแบบไหนเขาก็เลยแนะนำอันนี้ว่าอันนี้ดินค่อนข้างดีในการที่เพาะเมล็ดผักแล้วก็ป้อมซ่าซื้อมาสองถุงเนาะถุงละเก้าสิบเก้าแล้วก็อันนี้ก็ใช้ในการปลูกในกระถางอันนี้จะห้าสิบลิตรนี่ก็จะเขียนว่าห้าสิบลิตรอันนี้จะสี่สิบลิตรเป็นปุ๋ยที่เหมาะสำหรับในการ ไม่ใช่ปุ๋ยเนาะเป็นดินที่เหมาะสำหรับในการปลูกดอกไม้ลงในกระถาง มันก็จะมีหลากหลายแบบให้เราเลือกเอาเนาะว่าเราจะแบบไหนเนี่ยป้อมซ่าก็ได้มาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการปลูกเดี๋ยวป้อมซ่าจะไปปลูกใส่กระถางหน้าบ้านเนาะเอามาดู นี่ ที่ซื้อมาเดี๋ยวก็จะ มาปลูกเอาเอาดินที่เหมาะสำหรับปลูกในกระถางเอามาลงตรงนี้แล้วก็ ฝั่งนี้ สามกระถางนี้แล้วก็ ตรงนู้นอีกกระถางหนึ่ง ไม่รู้ดอกไม้จะพอหรือเปล่าถ้าไม่พอก็เดี๋ยวค่อยไปหาซื้ออันใหม่แล้วก็ ตรงนี้อีก ข้างบนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะปลูกอะไรเดี๋ยวดูลองดูก่อนว่าถ้าไม่มันไม่พอก็คงจะไม่ได้ปลูกนะคะ ก็จะเดี๋ยวลงประมาณนี้แล้วก็ เก็บพวกนี้ออกดูแลให้เรียบร้อยก่อนที่เข้าจะจะเข้าเทศกาลอีสเตอร์โอเค แล้วเดี๋ยวมาทำการปลูกกันเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้หน้าบ้านกันก็จะได้ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเขาจะโตเป็นพุ่มเรื่อยๆก็จะได้เต็มกระถางพอดีอันนี้เป็นสองกระถางนี้จะเป็นกระถางที่อยู่หน้าโรงรถเนาะ อันนี้ก็ประดับตกแต่งหน้าโรงรถไป ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเขาเจอแดดเดี๋ยวเขาก็แตกพุ่มไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องปลูกถี่มากเดี๋ยวเขาก็พุ่มโตไปเรื่อยแล้วอันนั้นก็คือ อากาศเย็นเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นดอกใหญ่เป็นสเตมูคดอกใหญ่ อันนี้เป็น คลิปที่ป้อมซ่าทำไปเมื่อ สองสาม คลิปที่แล้วเนาะนี่เขาก็ดอกเขากำลัง เหลืองกำลังออกดอกพอดีค่ะ น้ำช่วงนี้ก็ไม่ต้องรดบ่อยเพราะว่ามันฝนตกด้วยอากาศไม่ค่อยร้อนเย็นอันนี้ก็ จะประมาณนี้ ดอกไม้หมดพอดีป้อมซ่าก็เลยไม่ได้ ใส่กระถางข้างบนเนาะก็เดี๋ยวค่อยซื้อมาใส่ใหม่ คลิปนี้ป้อมซ่าก็ไปซื้อดินมาไว้สำหรับปลูก มาไว้สำหรับเพาะเพาะผักของเราแล้วก็เพาะเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ของเราเนาะก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มามาปลูกดอกไม้หน้าบ้านเพิ่มเติมให้มันเต็มทุกกระถางเนาะก็เดี๋ยวค่อยๆจะเข้าซัมเมอร์ค่อยๆจัดการปลูกดอกไม้ไปเรื่อยนะคะไม่ต้องแบบว่ารีบร้อนมันดอกไม้มันจะออกมาเป็นช่วงๆช่วงนี้ก็จะเป็นดอกพวกพวกอย่างเงี้ยดอกสเตมูคแล้วก็ ดอกที่เขาสามารถทนทนหนาวได้พอสมควรเนาะแล้วเดี๋ยวซัมเมอร์ก็จะมีดอกไม้ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆแล้วเราค่อยไปซื้อมาปลูกเพิ่มแต่ว่าป้อมซ่าอาจจะซื้อน้อยลงเพราะว่าเก็บเมล็ดพันธุ์เราก็จะมาเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วเอาไปปลูกใส่กระถาง ก็เดี๋ยวจะไปใส่ปุ๋ย ดอกทิวลิปกับดอก กุหลาบที่ยังไม่ได้ใส่ตั้งแต่ เมื่อวานเนาะเพราะว่ามันปุ๋ยมันหมดพอดีวันนี้ไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวไปใส่เพิ่มเติมก่อนที่ ดอกทิวลิปของเรามันจะ แตก แตกดอกออกมาเนาะก็ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่จะต้องใส่ปุ๋ยทิวลิปเป็นช่วงเหมาะเหมาะพอดีสำหรับสำหรับการใส่ปุ๋ยทิวลิปคลิปนี้ป้อมซ่าก็นี่แหละพาเพื่อนๆไปซื้อ ปุ๋ยไปซื้อดินนะคะว่าร้านที่เขาขายเขาเป็นยังไงเพราะว่าเราผลิตเองไม่ค่อยได้ พวกปุ๋ยเนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ มันไม่ค่อยมีเศษดินเศษหญ้าเท่าไหร่ก็ไปซื้อตามร้าน การที่จะหมักปุ๋ยแบบว่าเอาเศษอาหารมาหมักเนี่ย มันค่อนข้างจะ เสี่ยงกับการที่จะมีหนูเนาะพอมีหนูแล้วหนูจะเข้าบ้านอันนี้คืออันตรายฝรั่งเขาจะกลัวเรื่องพวก หนูพวกสัตว์ที่มันเข้าบ้านแล้วมัน พอมันได้เข้าบ้านเสร็จปุ๊บมันทำอย่างเดียวได้คือรื้อถ้ามันไปมีลูกมีเต้าในบ้านเนาะมันก็ อัตราการเสียหายก็ค่อนข้างสูงพอสมควรถ้ามีหนูเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วต้องรื้อทั้งบ้านเนี่ยก็ใช้ เงินค่อนข้างเยอะเนาะเพราะฉะนั้นฝรั่งเขาก็เลยไม่ค่อยทำ ปุ๋ยหมักเองที่บ้านถ้าทำก็คือต้องทำอย่างแบบว่าระมัดระวังทำอย่างถูกวิธีทำอย่างไรที่จะไม่ให้หนูเนี่ยเข้าไปกินเศษอาหารที่เราจะทำการหมักเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนไม่รู้ก็คือไปหมักหมักหมักเรื่อยเปื่อยหมักอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูมันก็จะไปกินแล้วมันจะคาบอาหารเข้ามาในบ้านหรือเข้ามันก็ทำลายหลายอย่างเนาะหนูเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือ ทางที่ดีก็คือเราไปซื้อเป็นถุงมานั่นแหละแล้วก็ ถ้าจะหมักจริงๆก็ไม่ควรจะหมักพวก ที่เป็นเศษอาหารที่เป็นเนื้อเนาะถ้าเป็นจะหมักพวกปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์จริงๆก็ควรจะเป็น ผลไม้หรืออะไรที่เป็นใบไม้เป็นอะไรแต่ อย่าเน้นเนื้อเพราะว่าถ้าเนื้อแล้วหนูมันจะตามมาเพราะฉะนั้นแล้วก็คือทางที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดก็คือไปซื้อตามร้านเขาแล้วก็เลือกเอา ปุ๋ยที่มันเหมาะกับสิ่งที่เราจะปลูกเนาะก็ถามเจ้าของร้านได้ว่าเออถ้าเราจะปลูกอันเนี้ยปุ๋ยอันไหนที่มันเหมาะถ้าเราไม่ยังยังมือใหม่อยู่เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกซื้อปุ๋ยก็มีส่วนสำคัญกับการ เริ่มเพาะปลูกของเราเพราะว่าถ้าปุ๋ยมัน ถูกต้องหรือถูกชนิดมีธาตุอาหารที่ต้นไม้ของเราต้องการอย่างเพียงพอเงี้ยมันก็ทำให้ต้นไม้ของเราโตเร็วสวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะคลิปนี้ป้อมซ่าก็ฝากไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ